สวัสดีครับกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เปิดฉากแบบได้ดีมากนั้น ช่างมันเถอะ คือแบบสลามเพียบเลยอะโลกแห่งนี้เนี่ย อ๋อสู้ลำบากมากอ๋อ ไม่ เข้ามาเกิดใหม่ คงโลกนี้คงไม่ให้ภัยผมแน่นอน นั่นเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับโหมดเล่นก่อนเพื่อ ดูสิครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกด้วยโอ้โห ใจร้ายกับเรามาก ในคลิปนี้มาทำอะไรครับ วันในคลิปนี้นะครับ ผมจะ มาเอาชีวิตรอดกันในโลกที่มีแต่ สัตว์นะ monster นะครับ อีกแล้วนะครับ ซึ่ง แบบนี้เนี่ยบอกไว้เลยจบยากสุดๆนะครับ เพราะเนื่องจากซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้อัปเดต map ของเรานะครับ เนื่องจากว่า map เรายังไม่ผ่าน phase 1เลยนะครับ ดังนั้น ขออนุญาตดับฝนก่อน อีฝนนี่เนี่ยมันไม่ยอมดับให้เราง่ายๆ นั้นเดี๋ยวเราขอจริงๆปรับสูตรโกงไว้ได้ไหม ปรับไปแล้ว ทับ นั้นทับ กีเดี๋ยวผมขออนุญาตนะคะ จริงๆเราต้องการเจ้าเตียงนอนไหมต้องการมาก เพราะมันสู้ลำบากกว่าเดิมแน่นอน แต่งานนี้เราจะต้องหาทางสู้กับมันให้ monster ให้ได้ มา สำหรับงานนี้แล้วเนี่ย เราต้องสู้กับซอมบี้แล้วล่ะ โอ้โห ลูกซอมบี้มา นี่ฉันตายก็เพราะลูกซอมบี้ตลอดเลย skeleton อีกแล้วเหรอเนี่ย เอาไป อ้าฮ่าฮ่า เราต้องไปซื้อ iron golem แล้วล่ะ แขกก็แล้ว แขกก็แล้ว แล้วแขกก็แล้ว โอ้โห ฝนตก monster เพียบเลย นี่เป็น monster เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน โถเอ้ย เราไม่มีฝีมือในการสู้ขนาดนั้นนะ แต่ว่าแบบนี้มันแบบเล่นยากแบบสุดๆนะครับ เมื่อไหร่ฝนจะตกก็ไม่เข้าใจนะครับ น่าอยากร้องไห้มากๆเลยครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนั้นต้องหาของให้ คือแบบเหตุผลที่แมปนี้มันเล่นยากก็เพราะว่า ไอ้เจ้า command block นั่นแหละ เดี๋ยวเราขออนุญาต เล่นเฟส เดี๋ยวเราจะต้อง ซึ่งภารกิจต่อไปนะครับ ของต้นน้ำก่อนที่เราจะต้องจบ map ก็คือการทำลายกรง skeleton นะครับ ดังนั้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะไปทำลายกรง skeleton กันนะครับ แต่เรายังไม่มีอาวุธดีไหม ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องซื้อก็คือ pickaxe นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ นี่ไง โอ้โห อย่างแพงเลย คนที่สองมาเช็คคนที่สองหน่อยดีกว่า นี่ไง เราต้องซื้อ ใช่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  ใช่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 เราต้องซื้อเพื่อกำจัดกรง skeleton ดังนั้นเตรียมตัวไว้ให้ดีต้องกำจัดซอมบี้ ส่วนซอมบี้เนี่ยเอาไว้เหมือนเดิมไหมเอาไว้เหมือนเดิม ซึ่งเราตายกันตรงนั้น เฮ้ยอมารอนจ๋าขอพี่นะนั้น ตอนนี้เดี๋ยวน้ำต้องเอาภารกิจที่สองนะครับ คือแบบต้นน้ำ จะต้องเอาแอมารอนเนี่ยไปแลก NPC ใช่ครับทุกคนเพื่อซื้อไอ้เจ้านั้นน่ะ เขานี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องการ แต่ตอนนี้ NPC ของเราตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยมาบรรจุอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ไง ซื้อมาเลย มาครับมา พร้อมสู้กันหรือยังครับ พร้อมแล้วก็ปรับโหมด ตอนกลางคืนไปเลย โอ้ไม่พร้อม ช่วง monster ชุกชุมเนี่ยมันแย่มากๆครับ มากลับไปเล่นโหมดเดิมดีกว่า คือ monster จะเกิดเร็วไปไหน เพราะว่าฝนมันตกมากอ่ะ มันก็ยิ่งเกิดมาก เอาล่ะ ถึงเวลาต้องทุบแล้วล่ะครับ มา ทุบไปค่อยๆทุบไปนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยภารกิจของเราก็คือการทุบ กรงมอนสปอนนะครับ ส่วนยกเว้นซอมบี้นะครับ เพราะเราต้องเล่นกับซอมบี้ด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะหาเงินที่ไหนไปแลกเจ้า NPC กัน ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ ให้มันเกิดเฉพาะซอมบี้ก็พอนะครับ หลัง ภารกิจทุบไข่มังโก monster เป็นพัน คือ map ผจญภัย map แรกเนี่ยโมโหอย่างยากนะครับ นี่ไง skeleton ตรงนี้อันกรงนี้ทุบต่อ ทุบไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนเป็นกรงของ skeleton ให้ทุบนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะต้องเปลี่ยน monster แล้วล่ะครับ ภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตไป โอเคปรับโหมดง่ายอยู่ ต้องรีบกินข้าวแล้วล่ะครับ มาครับ หลังจากทุบเสร็จแล้วเราก็ปรับโหมดตอนกลางคืนและไปสู้กันได้เลย เอาล่ะครับ ซอมบี้ งานนี้งานไม่ค่อยหยาบ ที่เหลือนะครับ เราต้องสู้กับ monster เอาล่ะครับ เอาล่ะครับ งานนี้เราสู้สบายแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีกรง skeleton มากวนใจแล้วล่ะ เอาล่ะ มาแต่เกิดครั้งหนึ่งก็เกิดเยอะนะครับถ้าเกิดแต่ไม่ต้องการ จริงๆแล้วสามารถทุบได้ไหมก็ทุบได้นะครับแต่ คุณก็จะหาเงินได้ยากกว่าเดิมอีก นี่ไง เนี่ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละเฟสต่อเฟส ตอนนี้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่ผ่านเฟสหนึ่งเลยนะครับเพราะ เนี่ย monster มาเพิ่มเลยเอีย อ๋อสลามเพียบ นี่ไง เย่ เย่ อ้อเย่ monster มาจากอันเอาละ ใช่ไหมเดี๋ยวเราขออนุญาตสู้กันต่อ นี่เราฟาร์ม monster มาอย่างกระอักเลือด เฮ้ยเรารู้แล้วล่ะเราทำยังไงเราสามารถวางบล็อกได้ไหมเราวางได้แล้วเราจะหาทำยังไง เนี่ย monster ครับ นี่ไงตอนนี้ตอนเช้าเรียบแล้ว เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขอต้อน monster ไปฆ่ากันตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เราจะทำยังไงครับทุบดินบล็อกดินมา จำได้ไหมครับเราโดนระพิบมันมีระเบิด นั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตทำการนี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินไปไกลๆนี่ไงบล็อกดินมา นี่แหละยิงต้อนไป โอเคครับ อ๋อสลามเนี่ยมันกระโดดสูงเกิน โอเคสลาม สลามเยอะมาก ต้องขออนุญาตโต้ตอบใส่ ขออนุญาตโจมตีสลามก่อน เพราะว่าไอ้เจ้าสลามเนี่ยมันเพียบเกิน มันเป็นอุปสรรค เนี่ย ค่อยค่อยฆ่าสลามไปทีละค่อยๆ นี่ไง monster นี่ไง นี่ไงแย่แฮกระโดดไม่ถึงกระโดด ไม่ ถึง แบบ monster กระจุกกันตรงนั้น เดี๋ยวเราขอไล่ฆ่ามันก่อนจนหมดสภาพเลยก็ว่า เราใช้วิธีนี้เนี่ยเพื่อ monster เพียบเลยได้เลเวลมาเพียบ มาครับ ค่อยๆจัดการไปทีละตัวไล่ฟันมัน ปึง สลามตัวไหนเนี่ยมันกระโดดสูงเกินไปหรือเปล่าวะ อันนี้ผมเริ่มไม่ซีเรียสแล้วนะ เพราะว่า คือแบบอีเจ้าฝนเนี่ยมันเกลียดฝนใน Minecraft มากๆ แล้วเวลามันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ภารกิจนี้เนี่ย มันจะสำนี่ไง จบชามอ่ะ หัวร้อนจนพิษฟูเลยก็ว่า จนอยากปรับเป็นโหมดพิษฟูบ้างเอาล่ะครับ โอ้ย นี่ไง ขอ pickaxe หน่อย เอ แบบนี้แหละ ถึงจะได้ สลามตัวใหญ่อีกแล้ว สลาม ตัวใหญ่ อีก เช่นเคย กระตุกกันตรงตัวนี้แหละ ตอนนี้ผมค่อยๆเสื่อมใต้ต้นมันอย่าง เอ็ง ตึง ตึง แบบนี้ แบบนี้อีจอน โอ้โห เออ อืม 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 หืม monster เยอะเพียบเลย เมื่อไหร่เราจะมีอาวุธดีๆบ้าง เดี๋ยวผมขอให้มันค่อยๆเกิดก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า monster มันเกิด เยอะเกินไป ไปแล้ว ทำไม monster ถึงมันเพียบเลยครับ โอ้คนทำ map ผมก็ไม่เข้าใจคนที่สร้างเกมนี้เหมือนกันนะครับ ว่า ทำไมเนี่ย ถึงต้องเอา monster เอา slime เข้ามาสู่โลกแห่งนี้ด้วย มันมีความท้าทายเกินไปแล้วนะครับ ผมว่านะ โมแจงลาออกไปเลยดีกว่า เฮ้ย ผมไม่เพ้อโอเค พูดเล่น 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 พูดเล่นครับทุกคน โมแจง ผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดจริงๆครับ ให้ตายเถอะครับ ผมไปเผลอพูดใส่เขาแล้ว จะโดนปิดช่องไปเลยหรือเปล่า สาวก็ไม่เข้า ก็ไม่รู้ นั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตนี่เลย ปรับเป็นหมด ตอนนี้ฝนหายตกแล้วครับ แต่ monster ก็ เอาไว้ให้มันอยู่ไกลดีกว่า ปรับเป็นโหมดตอนเช้า แต่เป็นโหมดตอนกลางคืน และแล้ว เอาล่ะ ยืนอยู่ตรงนี้ นั่งฟาร์ม monster อย่าง นี่ไง แตง มันเหมือน Iron Golem เลยนะครับ ที่เราต้องสู้กับ monster เนี่ย ค่อยๆ เอาล่ะครับ งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆสู้นะครับ ฟาร์ม monster ไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์ม monster ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า monster มันเพียบเกินไปนะครับ เอาล่ะครับ เนี่ย monster มันมาหาผมเยอะขึ้นน่ะ มาครับ ค่อยๆจัดการไปทีละตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว 7 ตัว 7 8 ตัว 9 ตัว โอเค 20 30 ไป 20 30 40 เอาล่ะ 20 30 40 20 30 40 20 30 40 อ่ะ 20 30 อ่ะ 40 อ่ะ 20 30 40 อ่ะ 20 30 30 อ่ะ 20 30 40 อ่ะ 20 เอาล่ะ ผมนะ นี่แหละ โอ้โห คนนี้ถือดาบเหล็กมาเลย เฮ้ย ถ้าเราได้เนี่ย ก็คงใช้ชีวิตง่ายกว่าเดิมอีก2ถ้าเป็น เนี่ย ผมได้มัน เอาล่ะครับ แบบนี้แหละ ได้มาแล้ว นั้นเดี๋ยวเราขอปรับโหมดพี่ฟูไปแลกของกันดีกว่า คือกว่าจะหาน้ำ มันเปลืองน้ำหมด น้ำมนต์มากๆเลยนะครับ สงสัยเราต้องทำเครื่องปั๊มแล้วล่ะครับ เราเอาไปแลกกันเถอะครับ มาครับ ได้แอมเมอรอนมาเม็ดหนึ่ง คือแบบเป็นเรื่องที่ดีมาก เราจะเอาไปแลกอะไรกันนะครับ เราจะเอาไปแลกขวานนี้นะครับ ซึ่งเสียดายเรายังไม่สามารถแลกได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ในคลิปนี้หน้านะครับ ในคลิปนี้คงไม่ได้แลกกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ในคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับนี้ บ๊ายบายจ้า